สวัสดีครับผม คลิปนี้เราจะพามาดู การทำกระบะนะครับผม จะเป็นกระบะ ด้วยเป็นรั้วด้วยไปในตัวนะครับ เราจะมาทำไว้กั้น ปุ๋ยหมักนะครับ เราจะทำเป็นปุ๋ยพืชสดกันนะครับผม ปุ๋ยจากเศษใบไม้เศษหญ้าพวกนี้นะครับ นี่ก็จะทำด้วย เป็นเศษไม้พาเลทนะครับผม ไม้พาเลทเก่า อันนี้กำลัง ไล่เสาไปแล้วครับ2ต้น เดี๋ยว มาติดตามดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับเสาของเรา ต่อไปก็เหลือแต่ประกอบเข้ากัน เสร็จแล้วครับอันนี้เราก็เตรียมไม้เสร็จแล้วนะครับอันนี้คือเสา แล้วก็ ตัวรั้วครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับผม ทำไมจะทำไม่เป็น ครับเราจะใช้สกรูยิง เริ่มจากด้าน ยาวก่อนนี่ครับ เราก็จะวัดกันก่อน ใช้ตรงกลางพอดีเลย ประมาณนี้ เจาะไม่เข้า โอ้แสดงว่าไม้นี่แข็ง ตรงนี้มันต้องแตกแน่ๆเลย ในเนื้อมันแข็งผด ต้องเจาะก่อน
มันนั้นมันขาเล็กจังเลย
ถ้าเราจะตอกใส่พื้นไง เวลาเราไปประกอบเราจะตอกใส่พื้น
ไม่ตรง มันไม่ตรงนะ
ลงแล้ว
เอาลงอีกนั่นแหละ
เราจะฝังใส่ดินเลย ตัวละบาท50เสร็จแล้วครับหนึ่งด้าน ไปเราก็จะมาทำด้านข้างกัน ทำตัวนี้ โอ้เจาะเข้าตอนเนี้ย มันตื่นเต้ว ผ่านแล้ว ต้องเอาสองอันนี้ไปข้างล่าง ก็ ไม่เป็นไรแก้ไขได้ หน้าสกรูยังแตก ถ้าเป็นตะปูนี่ไม่เหลือ
อันนี้เป็นไม้เหลือใช้นะคะ เศษไม้พาเลท เอามาทำนะคะ แล้วก็ยังมีขนาดที่ไม่เท่ากัน แต่เราก็สามารถจะนำมาประยุกต์ใช้ได้ค่ะ แสดงว่าสว่านมันเบาแรง
มันน้อย เสร็จแล้วครับ ที่เหลือเราก็จะเอาไปประกอบกัน เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยนะครับ โอเค นี่ครับพื้นที่ที่เราเหลือประมาณนี้นะครับ เราจะล้อมตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเอาพื้นที่นี้เป็น ที่ทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับเอาเศษไม้เศษ ที่มันเหลือครับเศษพืชของเราจะมาหมักตรงนี้ครับ เดี๋ยวติดตั้งกันก่อนครับผม ระบบต่อ ร้อย เดี๋ยวเราก็จะ อย่างนี้เลย
อ้าวไม่เอาทางแหลมมันลงอ่ะ
อ้าวลืม
คืออะไรปล่อยมุกเหรอ
เผื่อมุกนิดหน่อย โอเค โอ เค
มีท่อไหมอ่ะ
ท่ออยู่นู่น
ไอ้ต้นยังนี่
เนี่ย
อืม
ขมิ้น
อ๋อปลูกต้นไหน
โอ้ย คุณไปอยู่ไหนมา
ไปได้มาจากไหน
ขมิ้นบ้านพี่นิรันดร์ไง
อ๋อเหรอ
อ้าวสกรูเราอยู่ไหน
ไม่รู้
เจ็บปวด
อะไร อะไร
ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร
เตะแต่มือเจ้าของบ่
เสร็จแล้วครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเอาพวก เศษใบไม้จากที่เรา ตัดใบไม้ตัดหญ้านะครับผม เอามาใส่ในนี้ แล้วเราก็จะเอา ตะไคร้กอนี้ออกนะครับ เอาไปปลูกที่อื่น นะครับ เราจะเอาพวกเศษใบไม้ เศษผักของเราเนี่ยนะครับ หญ้าแห้ง เอาไปปลูก ท้ายนี้ก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ มีความสุขกับการใช้ชีวิตครับผม สวัสดีครับ